สนุก
ต้องใส่ต้องไปเอาอีก
อ่ะ ไหนบังอ่ะเอาเลยไม่เป็นไร
อ่า
เอามาจากกล่องเลยนะบังไหนโชว์กล่องก่อน
นี่ เนี่ย
เนี่ยเอามาจากกล่องเลย
ซื้อมาเลย
แต่ตัวนี้ไม่ค่อยดีมันอ่อนไปนิดนึงใช่ไหมฮะ
อ่อนไป
อ่อนไปนิดนึงโอเคเพิ่งซื้อมาเลยอ่ะบังเริ่มเลย วันนี้มาริกับนาเดียมาวันนี้มีนักพลังจิตมาหนึ่งคนด้วยครับ อ่ะอันนี้ของคุณปกติพลังจิตอะไรนะครับ
จิตบำบัดครับ
จิตบำบัดอยู่ที่ไหนครับจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่นะครับโอเคอันนี้บังครับไม่ได้จิตบำบัดครับอันนี้งอช้อนดูดีๆ อ่ะ
ผมให้ดูก่อน
ให้ดูก่อน
ว่ามันของจริงไหม
อ่ะของจริงไหมครับดูไหมครับ
แข็งนะ
จริงนะครับแข็งไหมครับใช้ได้ความแข็งอ่ะดู
เราดูเนี่ยอันนี้
อ่ะขออันนี้มอง
อันเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
อันนี้บังมาเองเลยนะครับนานๆมาหนหนึ่งจะแสดงให้นักจิตบำบัดดูว่าระหว่างพลังจิตกับมายากลอันไหนเจ๋งกว่ากันอ่ะดูอ่ะคืนครับคืนโอเคบัง สโลเลยอันนี้วางไว้ก่อน อ่ะบังดูเขย่า ชาบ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  ว้าวงอยังงอยังเฮ้ย เอาละเว้ย เป็นยังไงงอไหมครับเห็นงอไหมอ่ะเอาใหม่เอาดูบังช้าๆ
อันนี้ยังอ่อนไป
อันนี้อ่อนไปอ่อนไปอ่อนไปเอาตัวนี้ดีกว่า ดูดีๆจับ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 เฮ้ย เอาละเว้ย เป็นยังไงมะลิ ตกใจไหม เป็นยังไงครับ
ใช้ได้อยู่ครับ
โอ้ยนี่ไม่นี่ชั้นครู
สุดยอด สุดยอด
ชั้นครูอ่ะบางยังมียังเดี๋ยวดูค้อนก่อนดูค้อนช้อนอ่ะดู
ยัง
จับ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 ลุบ เฮ้ย เอาละเว้ย อันนี้ของแท้นะครับ นักบำบัดจิตงงเป็นยังไงนี่เจอของแท้
ผมว่าตัวนั้นสุดยอดกว่าแต่ตัวนั้นนะผมยัง
นะ ตัวนั้นได้ไอ้ตัวนี้อ้าวยังมีอีกหนักกว่านี้อ่ะดูอ่ะจับปุ๊บอ้าวดู
แล้วเนี่ย
อ้าวมองก่อนมองก่อนสุดยอดแค่ไหนอ้าวมอง โอ้โอ้ว้าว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 
ร้อน
ร้อนร้อนลูกนาเดียเดี๋ยวไม่สบายนะนาเดียเดี๋ยวไม่สบายนะลูก
ลบ ลบ
นาเดียเดี๋ยวไม่สบายนะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ใช่ไหมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
อ่ะ ไม่ค่อยแข็งใช่ไหมมันเลยไม่สนุก
ไม่สนุก
ต้องแข็งหน่อยนะบัง
โอเค
ยังมีอีกไหมบังหมดยัง
ไม่มีเดี๋ยวผม ไปซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่โอเคโอเคโอเค
อันนี้100 เดียวตอนนั้น 140
โอเคโอเคเป็นไงครับ
มันสุดยอดครับ
พอใช้ได้ไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดนะครับโอเคสวัสดีครับบังสวัสดีครับ